ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาคู่ครัวรสดี ไลปอนเอฟไร้กลิ่นติดจานไร้สารตกค้าง Home Pro Anniversary Sale เสนอ คนหัวหมอ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ถ้าเราเปิดอู่ซ่อมรถ มีรถมาซ่อม และเจ้าของไม่เอาไม่มาจ่ายตังค์ทำยังไงครับ ถ้าเราเปิดอู่ติดตั้งแก๊สรถยนต์ มีคนเอารถมาติดตั้งแก๊ส แล้วไม่มาเอารถไม่จ่ายตังค์ทำยังไงครับ วันนี้คนหัวหมอขอเสนอเรื่องติดแก๊สเชิญรับชมครับ
ป้าครับขอ
ไปข้างหน้าก่อนไปอันวันนี้อารมณ์เสียขายของไม่ดีไม่มีเงินให้
เอ้ยไม่ได้ขอเงินเพียงจะมาขอ
โอ้ยข้าวของก็ไม่มีไปเลย
โธ่ไม่ใช่ขอทานนะ
ไม่ใช่ขอทานแค่มาขอกินฟรีเฉยๆ ป้าจำผมไม่ได้หรอครับสุดหล่อเจ้าของอู่หัวหมอไงครับ
นี่ลูกพี่สงสัยนะเขาจำเราไม่ได้เพราะว่าเรานี่หล่อเหมือนก๊อปไม้เนอะ
เอากาแฟมากาแฟมากินหน่อย
ตุ๊กแก แหมคุณเปียกแล้วก็
ทำไมครับ
ดิฉันยังไงล่ะคะดิฉันจะเอาเงินมาจ่ายที่คุณทำรถให้ฉันติดแก๊สให้รถที่ฉันไงแล้ววันนี้จะมาขอรับรถคืนด้วยค่ะ
อ๋อแม่เกรงใจจังเลยครับคุณแม
ไม่ต้อง
่
นี่ไม่ต้องเรียกแม่ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ
อ๋อทำไมยาหญิงดำปีอย่างนี้ล่ะครับ
ฉันอยากย่าหญิงนี่อยากย่า
อ๋อ
ถ้าจะติดแทนนี่
เรื่องรถเนี่ยนะ
ยังไงว่า ค่ะ
ผมเกรงใจจังเลย
ไม่ต้องเกรงใจ
คือไม่ต้องมาเอาลงรถหรอกครับเอาเงินกับผมไปดีกว่า
ใจดีขนาดนั้นคือดิฉันยังไม่จ่ายค่ารถให้คุณเลยแล้วไม่หนำซ้ำเอารถมาทิ้งไว้กับคุณเป็นเดือนแล้วดิฉันต่างหากต้องเกรงใจ
คือรถของเจ๊น่ะผมขายไปแล้วล่ะครับ และพอดีหักค่าใช้จ่ายหักค่าติดตั้งกงตั้งแก๊สอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็มีเงินส่วนที่เหลืออยู่เจ๊มาวันนี้ก็มีสิทธิ์แค่รับเงินส่วนที่เหลือจากผมไปเท่านั้นแหละนะครับ
ฉันไม่ยอมที่จะเอารถจะคืนน่
ในเมื่อรถก็ขายไปแล้ว แล้วก็หักชำระหนี้อะไรกันเรียบร้อยแล้วทุกอย่างก็ถือว่าจบ
ไม่จบไม่จบไม่จบ
ไม่จบปรึกษาจะประมาณเลย
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนแหมน้องอุ๋มไม่ได้ชุดสวยนะ
ไม่ เคลียร์เคลียร์เคลียร์
อันนี้เป็นพี่หรือน้องยาย่า
แยกกัน
ไอ้นี่เรื่องปัญหาอะไร
มีปัญหาเรื่องกฎหมายครับอาจารย์
ว่ามา
เขาเป็นหนี้เรื่องติดตั้งแก๊ส ในเมื่อรถขายไปแล้วผมก็สามารถเอาเงินมาหักค่า
อ๋อพอรถขายไปแล้วหักชำระหนี้เราถามแบบนี้ตอบได้เลยว่า
หัวหมอสุดสูง
แล้วหักชำระหนี้แล้วก็ถูกแล้วเนี่ยแล้วนี่จองแล้วเหรอ
เจ้าของรถฉันไม่ได้สั่งให้เขาขายนี่
อ๋อเอารถเราไปขาย
ใช่เขาขายโดยพนักงาน
โดยพนักงาน
ถูกต้อง
เนี่ยถ้าแบบนี้นะข้อกฎหมายมัน
พลิกยังไงครับอาจารย์
เขาทิ้งรถไว้ที่อู่รถก็ยังเป็นรถของเขา
ถูก
เขาไม่ได้สั่งให้เราขายเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปขายทำแบบเนี้ยผิดกฎหมายเข้าใจไหม
คำชวนใครเจอคนหัวหมอมาหัวหมอกับคุณติดต่อกลับมาที่นี่ครับ